ผมทำนามา 5-6 ปีนะครับ วันนี้แหละครับเพิ่งเปิด2ระบบ ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาดู ปั๊มน้ำที่ผม เปิด2ระบบเลยนะครับ ทั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ ระบบ AC นะครับคือใช้ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองอย่างนะครับซึ่งเป็นปั๊มขนาด2แรงเปิดพร้อมๆกันดูว่าอันไหนจะไหลแรงกว่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับเปิดใส่นาปรังนะครับแบบเร่งด่วนเลยนะครับ ใช้เวลา3ชั่วโมง นะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก่อนอื่นต้องพาพี่น้องมาดูการไหลของ ระบบน้ำนะครับ2ระบบนะครับ ฝั่งโน้นนะครับน้ำเหลืองๆหน่อยนะครับเป็นน้ำที่ออกจากสระนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นน้ำที่ออกจาก บาดาลนะครับพี่น้อง ดูได้นะครับ เพราะว่าเราสูบ ใส่นาปรังของสุดาฟาร์มนะครับ นี่แหละครับพี่น้องปีนี้เราหว่านเอานะครับ ประหยัดต้นทุน นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่งเปิดน้ำใส่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ นี่แหละครับอันนี้น้ำบาดาลนะครับ น้ำใสมาก ครับ น้ำใส เดี๋ยวหลังจากนี้เรา จะเปิดใส่สระนะครับ อันนี้เป็นน้ำ ปั๊มนะครับ ใช้ไฟฟ้านะครับพี่น้อง ก็ไหลเกือบเท่าๆกันนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องดูนะครับเราใช้เวลาเปิด ประมาณ3ชั่วโมงนะครับตั้งแต่1โมงกว่า นี่แหละครับพี่น้อง ได้น้ำเยอะแล้วนะครับ นี่แหละครับ ข้าวเพิ่งถูก น้ำแค่ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ สูบสองครั้งนะครับ แต่ครั้งแรก ผมไม่สูบเยอะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สอง ว่าจะสูบให้ท่วมเลยนะครับ ก็เลยเอาระบบการ ทำงานของปั๊มสองระบบให้พี่น้องได้ดู นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ผมทำ นามา5-6 ปีนะครับ วันนี้แหละครับเพิ่งเปิดสองระบบ ใส่นาปรัง นะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้มาเปิดน้ำ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ทั้งพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็ทั้งไฟฟ้า ดูนะครับ ผลปรากฏว่าไหลเท่าๆกัน นะครับ ใช้ทั้งหมด5แผงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ผมเพิ่ง ตรวจสอบและเพิ่งใช้วันนี้วันแรกนะครับ ผมใช้ทั้งหมด5แผงนะครับ แผงหนึ่งก็ประมาณ330 วัตต์ นะครับพี่น้อง ตอนนี้ใช้ปั๊ม DC นะครับ ก็ตัวเลขวิ่งได้168นะครับ อันนี้ก็72ถึง280นะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน นะครับ วันนี้ผมก็เปิดน้ำสองระบบ นะครับ ว่า เทียบกันดูว่าตัวไหนจะไหลแรงกว่านะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ